บ้านนี้ทั้งหล่อทั้งรวยผู้ดีทั้งบ้านโอ้ย
และที่สำคัญลูกไม่มีเมียมีคุณย่าเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้าน เพราะฉะนั้นน่ะลูกจะต้องทำตัวดีๆหวานๆทำให้เขาเชื่อใจนะลูกนะ และทีเนี้ยจะพ่อลูกจะพี่น้องได้หมดเพราะว่าทุกคนรวยหม
รวยรวย
ด
เราไม่ใช่แค่อ้อนที่จะสบายนะคะ ถ้าอ้อนชนะใจพวกเขาได้ อ้อนจะพาพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วย
โอ้ย ลูกแก้วลูกขวัญของแม่
โอ้ย
แม่ชื่นใจลูกจริงๆลูกเอ้
โอ้ยไม่เสียแรงที่พ่อกับแม่ส่งเสียให้เรียนสูงๆนะลูกอ้อนทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจจริงๆ
ย
เพราะว่าอ้อนออนิชาคือสตรีที่บริสุทธิ์ไงคะ ในเมื่อพ่อกับแม่ปั้นให้อ้อนเป็นสตรีที่บริสุทธิ์ สตรีที่บริสุทธิ์คนนี้จะพาพ่อกับแม่ได้ดีค่ะ